อบรักออนไลน์
แอบรักออนไลน์เริ่มกันอย่างนี้ก่อนพี่เติ้ลหลังจากดูมา 6 ตอนแล้วนะครับ ก็สิริรวมกันได้ว่า
อือหือ
<coughs> จุดแข็งอย่างแรกที่ทำให้แอบรักออนไลน์คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
พี่ปีเตอร์พูดเลย
เพราะว่าทั้ง 4 คนเลย <laughs> คือพระนางทั้งสองคู่เนี่ยสวยหล่อมาก
ใช่สิ
และเป็นการสวยหล่อแบบคือหน้าก็สวยหล่ออยู่แล้วนะดังแต่งตัวอะไรต่างๆลงตัวหมดและเหมาะสม
อ่าฮะ
คือบางเรื่องเนี่ยพระนางสวยหล่อแต่แบบอาจจะไม่ได้เข้ากับเนื้อเรื่องหรือ character นึกออกไหม
อ่าฮะ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือพอดูแล้วแบบเออมันเป็นไปได้ที่ 4 คนเนี้ยจะเป๊ะตลอดเวลา
อ่าฮะ
คืออย่างน้องหมากก็จะแบบดูดีแต่ไม่ได้สุดเท่าปีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตอนเนี้ยลงตัวนะครับ
อ่าฮะ character ฮะ จ้ะ
ทีนี้ปมเรื่องก็คือเข้าใจง่ายเป็นไปได้จริง
จ้ะ
ก็คือแอบรัก
แล้วก็จิ้นได้ด้วย
เออแล้วก็แอบรักเด็กกว่าประเด็นเนี้ยก็เป็นประเด็นที่แบบสังคมไทยยังมีอะนะผู้หญิงอายุมากกว่าแต่ว่าเปิดภาพนิ่งมาครับ
อ่า
เรื่องเนี่ยก็ช่วยโดยการที่ลิปดาเนี่ยจะมีเพื่อน
อ๋อคุณแองจี้
คุณแองจี้เฮสติงเนี่ยนะเป็นเพื่อนของลิปดาก็คือ
จ้ะ คุณไม่ได้เจอนานมาก
ลิปดาเขาเคยมาปรึกษาว่าแบบเอ้ยถ้า you ชอบผู้ชายเด็กกว่า you จะ
อ่าฮะ
บอกเขาไหมอะไรเงี้ยแล้วแองจี้ก็ให้คำตอบว่าแบบมันก็ไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดเราชอบเขาจริง
อ่า
ๆ อะไรเงี้ยก็คือนำเสนอในมุมนี้
จ้ะ
ซึ่งเราก็คิดว่าจริง
อืม
ถ้าเราชอบกันอายุมันก็ไม่ได้สำคัญนะครับ
จ้ะ
อันนี้ชื่นชม แต่จุดอ่อนคือ สัปดาห์ก่อนเคยพูดถึงไปแล้วว่า MV เยอะไป
อืม
ลดลงแล้วแต่ยังเยอะอยู่ คือเหมือนดูละครเพลงอ่ะ คือเพลงขับขานมาตลอดอ่ะ
วันนี้ฟังเพลงพีเตอร์เพราะเชียร์ที่เขาร้องอะเพลงช้า
คือเพลงจะเยอะไปยังยืนยันว่าเยอะไปนะ
แต่หลายเพลงใช่ไหม อ่าฮะ
แล้วบางช่วงเวิร์นเปิดคลิปมาครับ อย่างเช่นช่วงหนึ่งที่เขาไปปฏิบัติธรรม แล้วก็มีให้ท้าว่าขึ้นไปที่บ้านร้างเพื่อจะเจอผี คืออันเนี้ยเราตัดมาเยอะแต่ว่าจริงๆมันยาวมาก
อ่า
sequence เนี่ยทั้งก่อนจะไปเจอบ้านนี้ จังหวะที่เจอบ้านแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ย คือขึ้นไปก็รู้ว่าต้องมีผีอะแต่ขึ้นไปแล้วก็ลงมากลัวอย่างเงี้ยคือเบรกกว่า ซึ่ง
แล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ผีใช่ไหม
สุดท้ายอะขมวดปมไม่ใช่ผีก็เป็นพี่ธงธงนั่นแหละ
อ่าเข้าใจผิด อ่าฮะ
ขมวดปมโอเคว่าลิปดาก็เคลียร์ว่านี่ทุกคนอะไม่มีสติ ถ้ามีสติก็จะรู้ว่านั่นอะไม่ใช่ผี
อืม อ่าฮะ
ขมวดปมน่ะโอเค แต่เราว่ายืดเว่นไปนิดนึง
เสียเวลาไป
เสียเวลาไปนะครับแต่ถามว่าขำไหมขำนะ แต่ยาวไปอ่ะพอครับ ประเด็นหลักที่เราจะจิกตอนนี้คืออันนี้คลิปที่จะเปิดต่อไปเนี่ยเป็นคลิปนานแล้วนะตั้งแต่ตอน
อือฮึ
3 ให้พี่เติ้ลดูแล้วตอบเราหน่อยว่าสยารู้ไหมว่าลิปดาชอบ
อือฮึ
ตัวเองอ่ะเปิดชมจ้ะ
อือฮึ ก็คือคุณพี่แอนกับพีเตอร์
พี่แอนกับพี่ปีเตอร์
ไม่ใช่ตายใจเรียกว่าได้ใจมากกว่า ก็เหมือนผู้หญิงที่โดนผู้ชายจีบไง พอเขาได้ใจปุ๊บเนี่ย คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งสยบแทบเท้าเขาก็จะเหลิงประมาท ผู้ชายก็จะจู่โจมได้ง่าย
แหม ที่อธิบายเรื่องแบบนี้เนียนชนะ งานถนัดละเซหมั่นไส้
โอ้ บ้า ไหนผู้หญิงบางคนนี่ก็หลอกยากยาก หลอกตั้งหลายปีก็ไม่สำเร็จสักที หลอกยังไงก็ไม่ตายใจ หลอกยังไงก็ไม่ได้ใจ
เหรอ ผู้หญิงที่ไหนอะ ไหนบอสจะมาโชว์ตัวหน่อยสิอยากเห็นน่ะ อยากเห็นหน้าจริงๆเลยฉันจะได้ให้โลกเขาเพราะไหนเหรอ
ไม่รู้ตัวสักที
อะไรนะ
ไม่มีอะไร ไป
ให้ไปแล้ว
ไป
รู้มะ
ตอนแรกเหมือนรู้แต่พอหลังจากที่พูดว่าหรอใครอะที่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้เหมือนไม่รู้จริง
อ๋อ อ่ะอันมีอีกคลิปหนึ่งอันนี้ตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยชมครับ
เหมือนไม่รู้จริง
ถ้าคุณมีหัวใจคุณก็คงรักผมไปนานแล้ว หรือไม่จริง ผมเพียบพร้อม เราร่วมงานกันมากี่ปีแล้ว ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะจุดติดสักที
ฉันรู้ว่าความรักเป็นยังไง และฉันก็มีหัวใจ เพียงแต่ฉันไม่ได้มีมันไว้เพื่อรักคนอย่างบอสก็เท่านั้นเอง
ๆอ่ะอันนี้รู้ ไม่รู้สิ
คือความรู้สึกเรานะที่ดูมา
ถ้าอย่างเงี้ยรู้
6 ตอน4 ตอนแรกรวมถึงล่าสุดเนี่ยเราเข้าใจว่าสยารู้ว่าบอสรักตัวเองแต่เลือกที่จะตอบโดยการที่แบบทำเป็นเฉยๆไปเฉยๆไปว่าไม่รู้แล้วกัน
รู้ อืม แต่อันแรกที่ให้ดูอ่ะเหมือนเล่นว่าไม่รู้ตอนท้ายนะตอนท้ายนะ
ซึ่ง แล้วตัวบอสเองอ่ะก็เหมือนพยายามจะบอกตลอดพยายามกระทุ้งตลอดให้เขารู้แต่ก็ไม่กล้าบอกตรงๆว่าเนี่ยผม
เออเออเออ เออฮะ อ่าฮะ
take serious นะ
อ่าฮะ
ตอนแรกเข้าใจมาแบบนั้นแต่พอสัปดาห์ที่ผ่านมามันดันมีคลิปนี้พี่เติ้ลคือเป็นฉากที่ คุณยายของสยาพาผู้ชายมาให้ดูตัว
อ่าฮะ
แล้วสยาก็เลยบอกว่ามีแฟนแล้วแล้วปีเตอร์ก็สมอ้างไปว่าผมนี่แหละครับเป็นแฟนเขาช่วยกันแล้วก็มีฉากนี้ชมจ้ะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ไงถึงไปโกหกยายแบบนั้นน่ะ
ข้อหนึ่ง ผมรู้ว่าคุณไม่มีแฟนแน่นอน
ดูถูกกันเกินไปหน่อยละ
แล้วมันจริงป่ะล่ะ
ข้อ2เลย
ก็ผมไม่อยากเสียคุณไป
เพิ่งรู้
ไม่อยากเสียพนักงานดีๆอย่างคุณไป แล้วคุณก็ไม่ต้องไปแต่งงานกับผู้ชาย5 คนที่คุณคงจะไม่ชอบอยู่ดี
อันต่อไปเปิดจากที่เบอร์5พาคุณยายไปเที่ยวสวนน้ำ
เมื่อกี้เล่นเหมือนเพิ่งรู้
ดูหลานยายสิแต่งตัวอย่างเงี้ยน่ารักหรือเปล่า
โอ้โห
ยายน่าลงน่ารักเลยเราชุดมันธรรมดามากเลยยายอย่าอวยเวอร์ได้ไหม
น่ารักสิครับ ไม่งั้นผมจะรักได้ไง
เอ้ย
เพิ่งรู้ถูกไหมตกใจ
เพิ่งรู้
react ตกใจ
สยา
ฮะ
ก็
เลยงงใช่ไหมเพราะตกลง
พอได้พูดชมว่าหนู
เราเลยงง
รู้ว่าไม่รู้
ว่าน่ารัก
คือแต่เราจะสรุปตรงนี้หลังจากดู6ตอนก็คือ
ได้ยินหรือเปล่า
อ๋อ
สยาเพิ่งรู้นะ
ได้ยินจะยายได้ยิน
วันนี้นะว่าบอส
ก็ บอสเขาก็ชมหนูแบบนี้บ่อยๆอยู่แล้วล่ะหนูชินแล้วล่ะ
เริ่มมีใจนะ เพิ่งเริ่มรู้ว่าบอสมีใจแต่ที่จริงอ่ะเรานึกว่านางรู้มาตั้งแต่แรก
ชมบ่อยครับ ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ก็แย้งล่ะเราว่าเพราะว่านั้นมันรู้นะพูดซะเบอร์นั้นแล้วว่าฉันรู้ว่าความลับเป็นยังไงเพียงแต่ว่าฉันไม่ได้มีไว้ให้
เออ ไม่แต่อันนั้นเขาหมายถึงปรานนท์นั่นแหละ แต่ตอนนั้นปรานนท์ยังไม่ปรากฏตัว
ไม่แต่เหมือนว่าเขาก็รู้ไง
ใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าเขารับรู้ว่าบอสชอบเขา
ใช่เขาบอกพูดว่าเขาชอบแล้วนี่ทำไมไม่มีให้ใจเขาสักที
อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็เลยงงประเด็นนี้แต่ตอนนี้ก็จะเคลียร์ไปในทางที่ว่าโอเคนางเพิ่งรู้วีคนี้แล้วกันนะ
อ่ะเพิ่งรู้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
อีกประเด็นที่ติดเปิดเบอร์6มาได้เลยจ้ะช่วงที่เขามีแอบแชทแอบรักกันเนี่ยพี่เติ้ล พราวก็อยากรู้มากว่าใครคือแอบรักพราวก็ตื้อถามปรานนท์ตลอด ปรานนท์ก็ไม่ยอมบอก
อือฮึ
จนเบอร์7จ้ะมีเหตุการณ์ที่พราวเนี่ยเขามีญาติเป็นหมอเยอะแม่เขาก็เป็นหมอนะขออภัยไม่ได้เป็นแม่บ้านปกติคือ
เวลาที่เราไปปฏิบัติธรรม คุณพยายามถามผม
อ่า
พ่อแม่พี่เป็นหมอหมดเขาก็เลยให้แบบ
เรื่องแอบรัก
เหมือนแบบจัดห้องพิเศษให้รถโรงพยาบาลพิเศษให้อะไรเงี้ยปรานนท์ก็เลยยอมเล่าเรื่องแอบรักทั้งหมดให้นางฟัง
ผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร
อ๋อ
ผมแค่รู้สึกว่าผมสบายใจที่ได้คุยกับเขา
แต่พอต่อมาเปิดเบอร์8จ้ะ
และเราสอง
หลังจากนั้นมันก็มีฉากที่เขาเปลี่ยนวิธีการคือ
เธอเป็นพนักงานหญิงที่ผมสนิทด้วยมากที่สุดในบริษัทครับ
ไม่แชทกันแล้วเปลี่ยนมาใช้การส่งเมล แล้วปรานนท์ก็คือจังหวะที่ส่งอีเมลไปมันดันมีเมลเข้าเครื่องพราวพอด
อ๋อ
ีแล้วแบบแล้วพราวก็อ่านแล้วถามอย่างเงี้ยแต่พราวก็ไม่ตอบพอพราวไม่ตอบปุ๊บ
อ่า
คุณ
คือคุณแอบรักหรือพี่แอนเนี่ย
อ่านเมล
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ตอบปานนท์เหมือนกัน
แล้วทำไมต้องยิ้มด้วย
อ๋อมันเป็นจังหวะ
ปานนท์ก็เลยมาสงสัยว่าแบบหรือพราวจะคือแอบรักซึ่งเรารู้สึกว่าปานนท์
เป็นนาง
อ๋อ
เธอต้องไม่สับสน
แล้วบอกได้ไหมว่าใครส่งมา
ถ้าเขาเป็นแอบรักจริงเขาไม่มาตามตื้อเธอตั้งแต่แรกมาว่าแบบแอบรักคือใครอะแอบรักคือใครอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณ
ก้าวหรือป้าหน่อยจะคิดว่านางเล่นแผนซ้อนไง
แผนซ้อนเนาะ
ตอบล่ะ
นางซ้อน
ซ้อนเยอะไปนิดนึง
เป็นไปได้คนเรามันจะอย่างนี้กล้อง
อ๋อเหรอ
มันจะชอบคิดอะไรให้มันดูแบบมีเรื่องมีราวมีเข้าใจป่ะ
งั้นแล้วแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาอีกเล็กน้อยนะ
<laughs> แต่มันเป็นจังหวะแหละเพราะเดี๋ยวตัวละครจะทำให้นี่มันโอนมาฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะโอเค
ต้องไม่เข้าใจผิดใช่ แอบรักออนไลน์กันอีกนิดนึงนะจ๊ะเอาเท่าที่ได้ก่อนละกันแต่มีช่วงหนึ่งพี่เติ้ลที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เป็นแบบช็อตที่ดีมากคลิปนี้ทั้งหมดเราซอยๆมานะจริงมันความยาวประมาณสัก
อ่าฮะ
4-5 นาทีอ่ะเขาแฟลชย้อนให้ดูเส้นทางของสยากับตัวลิปดาว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรชมจ้ะ
ครับ อือฮึ
เริ่มตั้งแต่แรกวันที่ลิปดากลับมาเปิดบริษัท สยาก็มาสมัคร
ฉันมาสมัครเป็น marketing ค่ะ ฉันทราบข่าวจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนของคุณที่บอสตัน เขาบอกว่าคุณกลับมาเปิดบริษัทที่เมืองไทย ฉันก็เลยตามมาสมัครงานด้วยค่ะ
แต่ผมไม่ได้เปิดรับ marketing นี่ครับ
แล้วฉันสมัครไม่ได้เหรอ
คือเขาก็บอกว่าแบบฉันอะดูประวัติคุณมาหมดแล้วแล้วฉันคิดว่าน่าสนใจที่คุณจะกลับมาเปิดบริษัทที่นี่นะฉันจะมาทำ
แรงกว่า
คือนางก็แบบเซลล์ของนางเปิดต่อจ้ะแล้วก็เขาจะแบบยาวนะครับอันนี้เราตัด
เออ
ดิฉันชื่อวัสยาค่ะ
ซอยมา
พร้อมเริ่มงานได้ทันที และในระหว่างที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัว ดิฉันยินดีทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดขนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่ทำความสะอาดห้องน้ำ
แล้วนางทำทุกอย่างจริงๆคือเป็นพนักงานคนแรกเลย
นางผูกนางพันอ่ะ
รันเป็นเพื่อนเรียนของฉันค่ะ ตอนนี้เป็นนักวิเคราะห์อยู่ที่บริษัทคู่แข่ง
อ๋อแล้วก็พามาด้วย
ใช่ถ้าจบอันนี้ก็เปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ
ฉันเห็นว่าบริษัทของเรายังไม่มีนักวิเคราะห์ก็เลยชวนรันมาทำงานด้วย
คือก็เริ่มมาด้วยกันทั้งหมดน่ะ
ใช่อ้าวอันต่อไปครับ
ถ้าบอสเชื่อมั่นในการ
พีเตอร์นี่หล่อแบบ หล่อแค่ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็
4 โมงแล้ว
แล้วก็จะมีช่วง
หล่อ
กลับเลยดีกว่า
ทำงานให้เห็นว่าแบบเฮ้ยนางทุ่มเท
อ๋อเดี๋ยวฉันรอลูกค้าเยอรมันโทรกลับมารอแก้เอกสารนิดหน่อย
เนี่ย ไม่เป็นไรฉันงานยังไม่เสร็จฉันรอลูกค้าอยู่คุณ
บอสกลับก่อนกันเลยนะเพราะ
อ่า
กลับไปก่อนได้เลย
ว่าเดี๋ยวฉันปิดออฟฟิศให้บอสเอง
แล้วเขาก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเงี้ยเปิดอันต่อไปครับแล้วก็เห็นว่าแบบตัวลิปดาก็เริ่มแบบเป็นห่วงเป็นใยผู้หญิงคนนี้ถ้าหนาวก็ห่มให้
ก็ผูกพัน
นะอันต่อไปจ้ะ
เขารักของเขาจริงๆนะ
แล้วก็ช่วงนี้เราชอบมากเลยตอนดูนะขอบอกว่าน้ำตาไหล
แกทำไมข้อมูลมันไม่ตรงกัน
อินถูกไหม
อินคือเป็นเหมือนเปิดหนังเรื่องอัพอะจำได้ป่ะที่แบบ
ข้อมูลอัปเดตล่าสุด
อ๋อที่
6-7 นาทีแรกแล้วมันดีอะอันนี้มันเป็น 4-5 นาทีที่ดีของเรื่องนี้เลยอะ เขาก็เล่าว่าแบบต่อสู้มาจนมาถึงวันนี้ที่แบบ
อือหือ
ซื้อตึกนี้คือคงไม่ได้ทั้งตึกอะนะหมายถึงว่า
อ่าฮะ
ย้ายมาตึกนี้
อ่าฮะ
อย่างเป็นทางการ
หล่อสมอ
หล่อมากหล่อมาก
ไม่รู้จะพูดเมื่อไหร่
แล้วมุมภาพอะไรมันก็ลงตัวหมดเนี่ยมีสองคนเนี่ยที่แบบเป็นทีมที่มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยหรอไหม
เป็นมี เอ อ
ซาวเซลประกอบโหมไปเถอะจังหวะเนี้ยโหมได้ happy
แล้วก็สวยเรื่อยๆเรื่อยๆสวยขึ้นสวยขึ้นโอ้โหภูมิใจเนาะ
เนี่ย เราก็แบบ ปลาบปลื้มแทนเนาะแล้วมันก็มี key เด็ดนะที่แบบมันก็เป็น fact แหละที่หลายคนก็พูดเปิดอันต่อไปครับ
อ่าฮะ
อันต่อไปจากเบอร์14
เชียร์ ขอบคุณมากนะ ที่มั่นใจในตัวผมมาตลอด
การได้ทำงานกับคนเก่ง เป็นสิ่งที่ฉันปฏิเสธไม่ได้
คือนาง
แล้วก็มีประโยคนี้
Behind every successful man, there's a great woman.
มั่ว
เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชาย มักมีผู้หญิงเก่งยืนอยู่เคียงข้างตรงนั้นเสมอ
ตามนี้ก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าแบบทำไมเขาถึงรักสยาขนาดนี
อ่าฮะ
้ ไม่ได้หลงแค่รูปหรือความสามารถแต่ว่าเขาต่อสู้กันมา
นางเขามีความ นางมีฮิสประวัติศาสตร์อยู่ด้วยกันมานะครับ
history กันมาครับ